ตาลุกวาวแน่นอนครับ กับ Pajero Sport คันนี้ที่ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง แปดแสน กว่าบาทครับ มาแล้วครับกับ พี พี วี Car นะฮะ คันนี้คือ Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ปี สองพันยี่สิบ ขับ สี่ ล้อด้วยนะ หากใครสนใจคันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน่าใช้ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับมาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของคันนี้ก่อนเลยนะ ฝากระโปรงด้านหน้ากระจังด้านหน้าสภาพสวยกันชนไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนัก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกแบบนี้ และนี่ก็คือสภาพล้อแม็กนะฮะ รุ่นนี้ จี ที Premium จะเป็นแบบสี two-tone แบบนี้เลยนะ โครเมียมปัดดำเงานะฮะ แล้วเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางเต็มแก้มยางหนาซุ้มล้อม ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุด สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังเยอะนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ซึ่งคันนี้นะครับมีระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อแบบ part time ด้วยนะ เน้นความปลอดภัย สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับ อย่างคันนี้นะฮะด้านข้างสภาพสวยๆเลยหลังคาไม่มีริ้วรอย มีราวหลังคาให้ใช้งานติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันแล้วก็มีกันสาดด้วยนะ มือจับประตูนะครับมีระบบ Keyless Go แล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมมีกล้องรอบคันเลยเอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับคันนี้นะครับด้านท้ายเขาก็สภาพสวยใหม่เลยนะ ไฟท้าย แอล อี ดี ตกแต่งด้วยวัสดุครอบสีดำแบบนี้นะฮะดูสปอร์ตน่าใช้งาน มีสปอยเลอร์หลัง shark fin ไฟเบรกหนูที่ สาม กันชนด้านท้ายเซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องรอบคัน ระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ แล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติใช้งานง่ายครับ ภายในเนี่ยบรรทุกสัมภาระแล้วก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ด้วยซีลเลอร์เดิมประวัติสวยๆนะฮะด้านท้ายไม่เคยมีการทำสีมาก่อน หากสนใจรีบมาดูที่ วันทูออโต้ได้เลยครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ภายในตัวรถคันนี้นะครับสภาพสวยน่าใช้งานฮะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางด้วยนะฮะและที่สำคัญครับมีทีวีเพดานมีแอร์แถวหลัง คันนี้นะครับออปชั่นเด่นๆ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มี Navigation และก็ในส่วนของแอร์ปรับอากาศครับเป็น Nano E นะค่าฝุ่นค่าละอองนะครับในส่วนของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เรียกได้ว่าป้องกันได้นะเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แล้วก็ในส่วนของระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะซึ่งมาทุกรูปแบบเลยนะเพราะฉะนั้นคันนี้นะตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางแน่นอนครับสนใจคันนี้ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับและใครต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ วันทูออโต้ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะรับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ วันทูออโต้ได้เพราะ วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ